สวัสดีครับ ผมไข่นุ้ยราชบุรีครับผม ก็ได้ทำการ นำผลิตภัณฑ์นะครับโนคะนาโนเซรั่มนะครับมาฉีดมะพร้าวนี่นะครับ ประมาณสองครั้งนะครับ นี่ครับ ผลที่ได้นะครับ ลูกสวยนะครับ ลูกสวยมากครับ อ่าเนี่ยครับโนคะนาโนเซรั่มนะครับ เต่งตึงดีครับ สุดยอดครับ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ